ค่ะขอกราบสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีนะคะสำหรับ EP ล่าสุดตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าห่างหายกันไปนาน เดี๋ยวช่างอรัญกำลังไปทำราคาอยู่นะคะ ระหว่างที่รอราคาจากช่างอรัญนะคะ ดิฉันจะถ่ายภาพนิ่งรอไปก่อน เผื่อท่านไหนสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ภาพนิ่งก็สงสัยจะไม่นิ่งนะคะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมือสั่นนะคะ หากว่าท่าน ลูกค้าท่าน FC เห็นในวิดีโอแล้ว ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ สามารถขอภาพนิ่ง ขอภาพถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ เราก็จะถ่ายให้หลังจากที่แอดไลน์ พูดคุยกันค่ะ งาน5ชิ้นนี้นะคะ มีซอง ทั้ง5เล่มเลยนะคะ เดี๋ยวฉันไปถ่ายอีกด้านให้นะคะ แล้วว่าช่างอรัญยังทำราคาไม่เสร็จ อีกนานไหมคะช่างอรัญคะ ช่างอรัญคะพอช่างอรัญเอาราคามาใส่ปุ๊บก็ไม่ต้อง present แล้วนะคะ
ฮะ
เพราะว่าดิฉันถ่ายจนจะหมดแล้วค่ะ
อ้าว
ถ่ายหน้าถ่ายหลังถ่ายสันถ่ายคอหมดแล้วเนี่ย เล่มนี้สวยที่สุดเลยนะคะเนี่ย สวยมากๆค่ะโอ้ของจริงสวยกว่าในรูปอีกนะคะ ไม่อยากจะ รูปทรงใบเอยต่างๆลงตัวมากด้ามเดิมนะคะ คืองานเขาเนี่ยนะคะอยากจะเรียนนำว่า ขออนุญาตเรียนว่า งานเขาเนี่ยมันเป็นงานที่คลาสสิกอะนะคะ และยิ่งบางเล่มเนี่ยเราได้เขาที่เหมาะกับใบพอดีเนี่ย จะยิ่งทำให้งานเนี่ยสวยขึ้นมาอีกนะคะ ช่างรันดิฉันไม่มีอะไรจะบรรยายแล้วนะคะเขียนเสร็จหรือยังคะเนี่ย ดูนะคะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉัน stop ก่อนนะคะ มาค่ะพร้อมหรือยังจ๊ะอ้าวยังไม่พร้อมอีกเหรอ เช็ดสายตาอีกแล้วเหรอ
สายตา
มา
ครับสวัสดีครับ ห่างหายไปนาน ก็ วันนี้มีนำเสนออยู่ที่5เล่มนะครับ
ดิฉันขออนุญาตตัดลงมาที่มีดเลยนะคะ
แม่ค้า
ค่ะ
เสนอไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ราคานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเล่มที่ 1 เล่มที่1นะครับ
เริ่มจากไหนนี่ก่อนนะคะข้างหน้านี้เลยค่ะ
อันนี้เล่มที่1 นะครับ เป็นวัสดุเป็นเหล็ก N695 นะครับ เหล็ก N695 ด้ามเขากว้าง ใบยาวอยู่ที่ ใบกว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับ
กยศดค่ะ
ใบยาวอยู่ที่ 5.2 นิ้ว สันอยู่ที่ 4 มิลด้ามยาวอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะครับสำหรับเล่มนี้เล่มที่ 1 ราคา
ราคาตามนี้เลยนะคะ
1,650 บาทรวมส่งนะครับ
ค่ะ
รวมส่ง
เล่มที่2ค่ะตรงนี้ค่ะ
เล่มที่ 2เนี่ยนี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับเล่มที่2นะครับวัสดุเดียวกันนะฮะN695 ใบกว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้ว ใบยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว สันหนาที่ 4 มิลด้ามยาวอยู่ที่ 4.4 นิ้วนะครับ
ราคาค่ะ
1,650 บาท
ตามนี้เลยนะคะ
ราคาเท่ากันนะครับ
ค่ะ เล่มที่ 3
เล่มต่อไปเล่มที่3
เลยค่ะ เลยค่ะ
ใบกว้างอยู่ที่ 1.4 เท่ากันนะครับยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว สันที่ 4 มิลด้ามยาวอยู่ที่ 4.7 นะครับ เล่มนี้จะยาวหน่อยแต่เล่มนี้สวยนะครับจะให้ดูหน่อย
ค่ะ
ดูสองข้างไหม
ค่ะถ่ายเรียบร้อยแล้วหมดแล้ว
ดูอีกข้างนึง อ๋อถ่ายหมดแล้วเหรอเล่มนี้จะสวยนะครับจะโค้งสวยงาม
ค่ะ อ๋อ คงรับมือเนาะ
มันจะเป็นโค้งรับมือ
แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบค่ะ
แล้วแต่ท่านใดชอบนะครับ
ค่ะ ราคา 1,650 บาทนะคะ
1,610 เท่าเดิม
ค่ะ เล่มที่ 4 ค่ะ
ไม่ขึ้นราคาเล่มที่ 4 มาเล่มนี้เลยครับ
ค่ะ
เล่มนี้เลยอันนี้เล่มนี้ยกหน่อย
เดี๋ยว
ฮะ
ดิฉันยังไม่ได้ 1950 เนี่ย
เอา 1950ครับใบกว้าง
เดี๋ยวค่อยยก
อยู่ที่ 1.5 นะครับ
ค่ะ
ใบกว้าง 1.5 ใบยาวอยู่ที่ 6 นิ้ว สันหนาที่ 4 มิลด้ามยาวที่ 5 นิ้วนะครับ
มายกมา
มันจะหมุนรอบข้างให้ดู เล่มนี้ราคาอยู่ที่
ราคา
1,950 บาทครับ
ใบยาวกว่านะคะ
บอกว่าด้าม ตันนะฮะ
สวยค่ะ
ตันนะครับอันนี้คือตัน ด้ามเป็นเขาตัน
ราคาถ้าเป็นงานเงาโดยปกติไม่ได้ราคานี้นะคะ
เป็นงานเงาครับผมเป็นงานเงา
จะอยู่ในเรท 2,250 เราก็ลดราคาให้แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าห่างหายไปนาน คืนกำไรให้ลูกค้า สวยมากค่ะ เล่มนี้สวยมาก รีบจับจองเลยนะคะ เล่มที่4 เนาะ
ครับ ครับผมเล่มที่
ค่ะ
4 พร้อมฝักนะครับพร้อมฝัก
ดิฉันถ่ายแล้ว ฝากค่ะ
ต่อไปเล่มที่ 5 ไฮไลท์หน่อย
สุดท้ายค่ะ อันนี้สวยสุดค่ะ รีบแย่งเลยนะคะ
เป็นลักษณะของ มีดเชฟ
อ๋
คล้ายๆมีดเชฟแต่ว่าเชฟ camping ก็คือเอาสามารถเอาออก
อ
camping ได้อ
ค่ะ
อกป่าได้นะฮะแต่ไม่ถึงกับว่าไปฟันหนักนะเพราะว่าเป็นคมบาง
อ๋อ เปิดคมบางให้
มีดแล่ป่าตอยเปิดคมบางให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เล่มนี้ วัสดุเดียวกันครับ N695 ไม่เป็นสนิมนะครับพวกนี้จะไม่เป็นสนิมราคาอยู่ที่
ค่ะ
2,950 บาท ใบกว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้วนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 7.5 สันหนาที่ 4 มิลแล้วก็ด้ามยาวอยู่ที่ 5.2 นะครับ ด้ามตันนะฮะ บอกไว้ก่อนว่าด้ามตัน เขาตันนี่หายากมากกว่าจะได้เขาตัน
ทำไมต้องไปหมุนใกล้ตัวเองอ่ะ
ก็ให้มันเสียวไปก่อน
นี่ไม่ใช่เรท X เรท R นะมาเสียวทำไม
เดี๋ยวไปก่อน แล้วก็ลักษณะนี้ไม่เคยทำออกมานะครับมีเล่มเดียวนะครับ ผมไม่เคยทำนะฮะนี่มาทำเล่มแรก
ดิฉันชอบตรงนี้ค่ะเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยตรง
ตรงไหนฮะ ตรงไหน
ไม่ตรงนี้แหละค่ะ
เนี่ยฮะทำไม่มีเล่มเดียว
แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ
ส่วนมาก
ตรงเนี้ย
ทรงลักษณะนี้จะทำเป็นงานของโบวี่ แต่ผมทำมาเป็นของเชฟแคมป์นะฮะเชฟแคมป์
ทำไปได้นะช่างรันเนาะ
นะครับปิดท้ายด้วยเขาควาย
ราคานะคะ 2,950
เขาตันนะครับ 2,950 บาทรวมส่งนะครับ
และเป็นงานกระจกด้วยนะคะ
งานเงาครับ
ราคานี่หาไม่ได้ปกติงานกระจก3,000 up เนาะ
3,000 3 up 3 up
3 up นะคะ
3,000 กว่าครับงานเงากระจก
ค่ะ ที่คือที่ตัดราคานี้ให้เพราะว่าเนื่องจากว่าห่างหายเป็นนานอยากคืนกำไรด้วยนะคะ
หายไปนาน ครับผม
แล้วก็เดือนตุลานี้เรายังไม่ได้เปิดเป็นนาทีทองให้เนาะก็เลยทำให้เป็นรวมไปเลยอย่างนี้ลดไปเลย
ก็ ยังก็ไว้ อ๋อ ครับ
อย่างนี้นะคะ
ก็คือหยุดไปเป็นเดือนนะฮะ
โปรดอย่าต่อราคาอี้กนะคะ
ทิ งร่องรอยบาดแผลไว้ให้เห็นไหมฮะ
ดิฉันดูดิฉันให้ดู
ทิ้งร่องรอยบาดแผลของช่างที่ว่าหยุดไปเป็นเดือนนี่อยู่ตรงนี้
10 กว่าเข็มนะคะ หายละหายละ
ก็เพิ่งทำงาน
ค่ะ
อันนี้ก็ทำตั้งแต่แผลยังไม่หายก็เริ่มทำแล้วครับ
เบาๆ
เดี๋ยวไม่มีกิน
พอค่ะ
ก็คือสำหรับ EP นี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ ถ้าเป็นนักคุณก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวที่แน่ๆก็คือกดโทรมาก่อนนะครับเพราะว่าจะขึ้นแล้วก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ที่หน้าจอนะครับผมครับผม EP นี้ก็กลับสวัสดีครับ